สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกมีรถจะมารีวิวกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ Mitsubishi New Pajero Sport นะคะ 2.4 Two Wheel Drive ค่ะสำหรับคันนี้นะคะจะมาพร้อมกับชุดแต่ง Elite Edition กันเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นรถปี 2019 นะคะ รถสวยไมล์แท้สภาพนางฟ้ากันเลยทีเดียวค่ะสำหรับราคาหน้าร้านนะคะ ปกติเราจะขายกันอยู่ที่ 979,000 บาทค่ะ พิเศษสุดๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ทักเข้ามาหาหยกนะคะหยกจะขายให้เพียงในราคา 959,000 บาทเท่านั้นค่ะเดี๋ยวหยกนะคะจะพาไปชมรีวิวนะคะสำหรับ Mitsubishi New Pajero Sport คันนี้กันเลยค่ะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะจะมาพร้อมกับสีขาวนะคะ ดูหล่อดูมากๆเลยนะคะสำหรับ กระจังหน้านะคะ จะมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ สีดำเงามากๆเลยนะคะ ด้านกระโปรงนะคะ จะมีสลักคำว่า Pajero Sport นะคะ ตัวไฟค่ะจะมาพร้อมกับไฟหน้า LED Daytime Dimming Light นะคะ ที่มาพร้อมกับระบบตัดแสง High Beam นะคะ เป็นโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ แล้วก็จะเป็นไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ สำหรับตัวยางค่ะ จะมาพร้อมกับยาง Bridgestone นะคะ ปี 2019 เลยนะคะ ดอกแน่นๆ พร้อมใช้งานกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ตัวล้อแม็กนะคะ จะมาพร้อมกับแม็กอลลอยขอบ 18 นะคะ พิเศษสุดๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ จะมาพร้อมกับเป็นดิสเบรก4ล้อกันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนกระจกนะคะจะมาพร้อมกับเป็นตัวกล้องหมุนนะคะ 360 องศาเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแจ้งเตือนนะคะ เซ็นเซอร์แจ้งเตือนค่ะ ออกนอกเลนนะคะ ตัวด้ามจับค่ะจะมาพร้อมกับด้ามจับโครเมียมนะคะ ที่มาพร้อมกับระบบปิดเปิด smart key นะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมภายในกันเลยค่ะ ค่ะกระจกนะคะ เริ่มที่กระจกค่ะ กระจกจะมาพร้อมกับกระจกออโต้ไฟฟ้า4บานเลยนะคะ ตรงนี้นะคะจะสลักคำว่า Pajero Sport นะคะ สำหรับตัวเบาะนะคะ จะมาพร้อมกับเป็นเบาะสีน้ำตาลนะคะ ถักด้ายสีขาวค่ะ สามารถปรับไฟฟ้าได้6ทิศทางเลยนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับปุ่ม Push Start นะคะ แล้วก็จะเป็นการลื่นไถลนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงกลางค่ะ จะมาพร้อมกับเป็นเซ็นเซอร์แจ้งเตือนรอบคันเลยนะคะ ตัวพวงมาลัยค่ะ จะมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับตัว Cruise Control ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นตัวแอร์แบ็กใต้พวงมาลัยนะคะ สามารถ เพิ่ม volume ลด volume ได้เลยนะคะสำหรับพวงมาลัย multifunction ค่ะ ตัวไมล์นะคะคันนี้ไมล์จะอยู่ที่ 140,000 กิโลนะคะ ไมล์แท้นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ หน้าจอนะคะจะมาพร้อมกับหน้าจอ touch screen ออกโรงงานเลยนะคะ ตัวแอร์ค่ะจะมาพร้อมกับแอร์ดิจิตอลนะคะ แล้วก็จะมีเป็น เซ็นเซอร์แจ้งเตือนนะคะ ออกนอกเลนค่ะ คันนี้ค่ะจะมาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าเลยนะคะ สำหรับด้านหน้าก็จะมีประมาณนี้นะคะ ด้านหลังนะคะน็อตเดิมๆนะคะ ไม่ขยับเลยนะคะคันนี้ ภายในด้านหลังนะคะ ก็จะมาพร้อมกับเบาะหนังสีน้ำตาลถักด้ายสีขาวเช่นกันนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวหน้าจอให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ จะมาพร้อมกับเป็นตัวแอร์ราวนะคะ อันนี้ผนังเกลี้ยงๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ นี่นะคะจะเป็นดิสเบรก4ล้อเลยนะคะ สำหรับด้านหลังนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ ภายในนะคะกว้างมากๆเลยนะคะสำหรับเบาะแถวที่3นะคะ สามารถพับเก็บก็ได้หรือว่าจะพับขึ้นมาใช้งานก็ได้นะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะคะสำหรับรถ SUV 7 ที่นั่งค่ะ น็อตเดิมๆโรงงานเลยนะคะคันนี้ ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะคะ สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ นี่นะคะฝั่งคนนั่งค่ะ ภายในนะคะกว้างมากๆนะคะ สำหรับด้านหน้านะคะ จะมาพร้อมกับเป็นคอนโซลสีดำนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวแอร์แบ็กนะคะ ฝั่งคนนั่งค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะคะสำหรับรถ SUV 7 ที่นั่ง หรือว่าจะมองหาเป็นตัว Pajero เลยนะคะ สามารถนัดวันมาดูนัดวันมาจองได้เลยนะคะ ทางเรานะคะยังมีตัว Pajero คันอื่นๆอีกนะคะ สามารถทักมาสอบถามข้อมูลก่อนก็ได้นะคะ ยังไงนะคะหยกขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Pajero Sport คันนี้ค่ะ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ได้รับชม Mitsubishi New Pajero Sport 2.4 Two Wheel Drive คันนี้กันไปแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถคันนี้หรือว่าคันอื่นๆนะคะ ทางเรานะคะยังเป็นศูนย์รวมรถยนต์มือสองมากสูงสุดถึง 200 คันกันเลยทีเดียวค่ะ และทางเรานะคะยังมีรถ SUV 7 ที่นั่งนะคะ มากสูงสุดในย่านมีนบุรีเลยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทางเราค่ะยังมีบริการรับซื้อขายเทิร์นรถยนต์มือสองทุกรุ่นทุกยี่ห้ออีกเช่นเดียวกันค่ะ สามารถติดตามนะคะเพจหลักนะคะสำหรับหยกนะคะ ได้ที่เพจหลักค่ะ Baiyok Best Auto Car ค่ะ ช่อง YouTube นะคะราวีวันรถมือ2ค่ะ หรือว่าจะเป็น Line ID นะคะ 096-101-5676 ค่ะ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรนะคะ 065-549-5296 ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตรถคันที่มีเข้ามาใหม่ๆนะคะหยกฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ยังไงนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ Mitsubishi Pajero Sport ชุดแต่ง Edition คันนี้นะคะ ฝากกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดนะคะ การอัปเดตรถคันที่มีเข้ามาใหม่ๆทุกวันเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ